นี่นะคะ ต้มกะทิฟักค่ะ ใส่ปลาหมึกแห้ง กับปลาช่อนแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมพร้อมให้คุณยายดอกไม้ทานแล้วค่ะ อันนี้มีแกงบอนนะคะ แกงบอนซื้อยี่เป้ากระเดิดมานะคะ ตลาดเช้าบึงพระค่ะ มีหมูปิ้งค่ะ มีผัดหมี่เช่นเดิมนะคะ นี่นะคะ พร้อมแล้วค่ะ คุณยายมาทานข้าวได้แล้วค่ะ อ้าว มาแล้วค่ะ คุณยาย มาค่ะทุกคน ทานข้าวกัน ฉันก็กินค่ะ หิวเหมือนกัน ไม่ได้กินเอ็นชัวฉันนะ ไม่ได้กินอัวเชนก็เขา หิวข้าว ข้าวก่อนเลยเหรอ ตักกับข้าวที่ยาย ฟัก ฟักนิ่มๆ ปลาหมึกยายเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ไว้ให้ฉัน น้ำแกง ยายลองหมูปิ้งเจ้านี้ ยายเคยชอบเนี่ย วันนี้มีหมูให้ยายมั่ง ยายเห็นปลาจนยายสะดุ้งซะแล้วว่ามีก็ปลา <laughs> เลยเอาหมูให้ยายเนี่ย ลองกินหมู นี่ก็มีดราม่าอีก ระวังไม้แหลมจะทิ่มปากยาย เอาแกะออกให้ เอา นี่นะคะ มีผัดหมี่ด้วยค่ะ แกงบอนก็มีนะยาย โอ้โห ยายกินหมูปิ้งเลยนะคะ จะเดิน <laughs> ให้กินก็ปลา <laughs> ยายเห็นปลาบอก โอ้โห มีก็ปลาไง ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมูปิ้งซะหน่อยสิ อร่อยไหมยาย อย่ากลับไม่ค่อยตักกินกลับไปสิ กลับกินกลับน้อยเนาะ แต่ก็จริงๆ ก็สมดุลกับข้าวใช่ไหม ฟักกินฟักนิ่มๆ สับให้เนี่ย ปลาช่อนก็บี้ให้แล้ว ลองกินแกงบอนยี่เป้ากระเดิดนี่นะ เผ็ดไหม ยายรู้จักยี่เป้ากระเดิดไหม ยี่เป้ากระเดิดเขาอยู่วัดอินทรีย์อะ เขาก็แกงอร่อย ชวนเขากินข้าวมั่งสิเนี่ย มีคนดูเยอะยาย
มากินข้าวด้วยกันเถอะ
แกงอะไรแล้วยาย
แกงฟัก
แกงฟักเหรอ แล้วมีอะไรอีกกันนะ ฉันเห็นมีหลายจานน่ะ
แกงอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ใช่แกง
บอน แกง
เหรอ บอน อ่ะ มันอร่อยไหมเล่า
อร่อย
ไอ้หนึ่งมันทำเหรอ ไอ้หนึ่งมันทำกับข้าวอร่อยไหมยาย
อร่อย
กินเยอะๆ นะยาย หมู บีให้ไหม หมูเจ้านี้เขาไม่เหนียวอ่ะ ยายไม่หิวข้าวเหรอ
หืม
ไม่หิวข้าวใช่ไหมวันเนี้ย
หิวเหมือนกันเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้บอกไม่หิวอะ <laughs> ไม่กินจะไม่กินข้าวไม่หิวตอนนี้กินไปกินมาบอกหิวเหมือนกันแหละแก้ว <laughs> แสดงว่าอร่อยใช่ไหม ต้มฟักนิ่มๆนะคะทุกคน นี่ค่ะต้มฟักใส่ปลาช่อนแห้งใส่ปลาหมึกนะคะ ก็ใครอยากต้มกินก็ลองไปทำดูนะอร่อยทุกคน ก็หอมกระเทียมพริกไทยโขกกะปิรากผักชีโขกไปให้ละเอียดไป ต้มใส่กะทิ ใส่กะทินิดหน่อย นี่ใส่ปลาหมึกไปด้วยเนาะหอมหอมน้ำต้มก็จะหอมกลิ่นปลาหมึกกลิ่นกะปิโอ้ยพอเสร็จแล้วจะปิดไฟก็ใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยนะจ๊ะเนี่ยหอมหอมค่ะ อร่อยค่ะทุกคน เมื่อก่อนนี้ยายก็เคยทำให้ฉันกิน ตอนนี้ฉันก็เลยทำให้เขากินมั่งแบบเนี้ย ใช่ไหมยาย
อืม
เมื่อก่อนยายก็ทำอะไรเขาก็ใส่กะปิทั้งนั้นนะผัดอะไรก็ใส่กะปิเกือบทุกอย่างนี้ดอกไม้ ผัดมะกงมะกอผัดอะไรแต่อะไรเขาชอบโขกกะปิใส่ไปด้วย เครื่องปรุงแต่ก่อนมันไม่ได้มีเยอะเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้ำมันหอยเลยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วสารพัดที่จะใส่ไงเมื่อก่อนนี้เขามีอะไรกะปิปลาร้า ใช่ไหมยาย <laughs> ฮะ ฉันกิ
ก็มึงก็กินไปสิ
นพร้อมยายได้ใช่ไหม กับเมื่อก่อนนี้ยายบอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กให้ผู้ใหญ่เขาอิ่มก่อนนะ ให้กินที่หลังอะ ชิ้นฟักอีกกินฟักแล้วได้ใจเย็นๆ นี่ฉันมั่งชิ้นปลาหมึกต้องเป็นของฉันทุกคน ปลาหมึกยายเคี้ยวไม่ไหวแล้วต้องฉัน <laughs> อร่อยจังเลย ตายแล้วฉันจะแก้ไขยังไงดีนะยาย
มา
มันอร่อยเกินนะจะแก้ไขแบบไหนให้มันอร่อยน้อยกว่านี้หน่อยอะ
ก็เอาเกลือใส่ไปก็มาก
<laughs> มันอร่อยเกินจริงๆนะ กุ้มใจฉันนะ ชิ้นฟักนุ่มละมุน
อืม
เค็มกำลังดี หอมปลาหมึกหอม น้ำมันอะโลเวล่าในใบมะกรูดเนาะ น้ำมันหอมระเหยจากใบมะกรูดนะทุกคน ใส่ไปหน่อยใช่ไหม อร่อยมากเลยเนี่ย มันไม่ใช่อร่อยเล่นๆซะแล้ว กลุ้มใจว่ะ อร่อยเกิน น้ำแกงราดไปหน่อย กินหมูปิ้งหมดชิ้นไปแล้วนะ
อืม
ก็เลยกินกับปลา <laughs> ยายเห็นปลาแล้วผวาแล้วเรียกว่าโอ้โหมีก็ปลาบอก <laughs> เลยเบาๆมั่ง เห็นปลาแล้วขนหัวลุกเลยเหรอ เอาข้าวอีกไหมยาย
ไม่เอาแล้ว
อร่อยนะคะอยากกินหมี่แดง หมี่แดงเนี่ยทุกคนซื้อมา10 บาทนะเนี่ย ร้านพี่เขาทำเนี่ย เยอะแยะ
อะไรวะ
หมี่เนี่ย ซื้อมา10 บาท เอาไหมเอาสักหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอา
กินบ่อย แล้วแกงขี้เหล็กยี่เป้านะชิมไปยัง
ท้อเผ็ด
ท้อเพชรไม่ท้อก็ไม่ต้อง กินมีต้มกะทิฟักอร่อยอร่อยแล้วไม่กินอย่างอื่นเลยนะ ใช่ไหม อะไรก็สู้ฝีมือฉันไม่ได้เนาะยายเนาะ อร่อยไหมคะยาย
อร่อย
น้องกุลเขาถาม นี่ซดน้ำใหญ่แล้ว เห็นไหมทุกคนกระมังอันนี้มันเบายายเขาถนัดยกง่ายอะไรง่าย ถนัดมือเขา มันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่มันก็สวยนะฉันว่ากระมังยายเนาะยายเนาะ
อืม
จะเปิดประมูลค่ะกระมังข้าวยีดอกไม้เนี่ย <laughs> ใครจะประมูลกระมังข้าวยีดอกไม้บ้างแล้ว
ทำให้รวยทุกวัน อายุยืนยาว900 ปีเอาอยู่ดีกินดีตลอดไป
รับพร ยายเขาก็จะให้พรทุกวันนะคะ
ให้แล้ว
นึกว่าจะจ่ายเป็นสตังค์มั่ง
ตังค์ตัวมันกว่า
<laughs> จะลืมไม่ได้ ลืม โอเคนะคะเดี๋ยวให้ยายอ่านคอมเมนต์สักหน่อยนึง บริหารสมอง ว่าไงกันมั่ง
ต้อง ทุเรียนอะไรเลี้ยงแต่งเลย ค่ะคุณยายให้กินทุเรียนเลย
จะให้กินทุเรียนเลยเหรอเอา
สวัสดีค่ะ
จะเอาไหมเล่าทุเรียนน่ะ
สวัสดีคุณยาย สวัสดีค่ะ
จะเอาทุเรียนเลยไหมเล่า
รักยาย รักยายนะคะยายน่ารักจังเลยค่ะ คนค่ะ คนแต่ก่อนไม่ กล้า มีไปแล้วหาได้ทัน ขอให้ ขอให้พรนี้ย้อนกลับไปหายายนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุสิ สาธุ
สาธุ สวัสดีค่ะ คุณยาย
อิ่มแล้วก็บริหารสมองกันนิดนึงนะคะ
สายตาดีมาก ยายน่ารัก เก่งจังเลย รักยายดอกไม้ ยายน่ารักค่ะ ยายดอกไม้ชอบทุเรียน ชอบกินทุเรียน สวัสดีคุณยาย ยายน่ารักจังเลย